ที่บริเวณนาศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาถนนนางงามอำเภอเมืองสงขลานายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำส่วนราชการภาคเอกชนแล้วก็พี่น้องประชาชนร่วมงานสมโภชเจ้าพ่อหลักเมืองประจำปี 2565 ครบรอบ 180 ปีจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-27 มิถุนายนเพื่อสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ศรัทธาได้มาสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยค่ะ
ทางนี้ค่ะจังหวัดสงขลารวมกับเทศบาลนครสงขลาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสมาคมฮกเกี้ยนและก็ภาคีเครือข่ายค่ะจัดงานดังกล่าวขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่และก็ใกล้เคียงได้สักการะเจ้าพ่อหลักเมืองพร้อมกับได้สัมผัสคุณค่าของเมืองเก่าสงขลาผ่านกิจกรรมต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพิธียกเสาโกเตงค่ะพิธีเชิญองค์พระประทับเกี่ยวแห่รอบเมืองพิธีเวียนเทียนสะเดาะคอพิธีเซ่นไหว้ในวันประสูติเจ้าพ่อหลักเมืองการแสดงเชิดมังกรแล้วก็สิงโตการแสดงงิ้วรวมถึงชมนิทรรศการแล้วก็การแสดงบนเวทีด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ